โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนได้เลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการเปลี่ยนเมาส์นะครับผมทุกคน ก็เปลี่ยนเมาส์ให้มันเป็นสีส้มนะครับ แม้ว่าเล่นในอ่า smartGaGa นะครับ smartGaGa มันจะเป็นเมาส์สีขาวๆอย่างเงี้ย ผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีส้มนะครับก็ นะครับก็ ตอนแรกคือเข้า Google ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า นี่ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิ้งให้ก็ได้นะครับก็แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งครับนี่จะได้มาหน้านี้นะครับ ก็เห็นไหมครับเมาส์เป็นสีนี้ครับ แล้วกดคำว่านี้ครับ นี่ นี่ครับกดไปเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดหน้าที่เจ็ดนะครับ มันก็จะเป็นเมาส์ อืม นี่ครับเห็นไหมครับมีหลายสีแล้วครับ ให้คุณเลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะเอาสีไหนครับผมบอกสีส้มนะครับ มันจะเหมือนเหมือน BlueStacks นะครับนี่ครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็นี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดปุ๊บ นี่ครับมันก็จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเคก็ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับนี่ครับแยกไปที่นี่ครับ นี่ครับ แล้วกดใช่ไปเลยครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีครับ นี่ครับแล้วกดอันนี้คลิกคลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วคลิกขวานะครับ แล้วกดคำว่าติดตั้งนะครับ หรือว่า หรือว่า install ก็ได้นะครับ ก็กดใช่นะครับ อาจจะมาสอนแบบเดียวนะครับทุกคนคลิปนี้ นี่ครับรอครับ นี่จะได้แบบนี้มานะครับ แล้วกดคำว่า ตัวชี้ นี่ครับ แล้วก็เลือก นี่ครับของเราสีส้ม อันนี้แบบถ้าอยากเปลี่ยนคืนก็ปรับได้เลยนะครับ นี่เปลี่ยนคืนได้หมดเลย นี่ครับ orange นะครับ แล้วกดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ นี่ครับเป็นไง เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เป็นเมาส์ smartGaGa นะครับ ก็ เล่นแอป smartGaGa ได้ แล้วก็เหมือน BlueStacks เลยนะครับ ก็เหมือนที่ผมสอนตอนแรก ผมบอกว่าผมจะสอนหลายคลิปแล้ว วันนี้ก็เลยมาสอนนะครับบ้าง นี่ก็วันนี้มีแค่นี้ครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ